เดี๋ยวให้รอน้องนิกิเข้าเตรียม
เตรียมพร้อมกันนะคะกติกานะคะดิฉันจะนับ3 2 1นะคะแล้วก็คุณบาสจะเป็นคนเป่านกหวีดสิ้นเสียงนกหวีดปุ๊บปล่อยน้องทันที
ครับ ถูกต้องนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับพอเป่านกหวีดเสร็จแล้วนะครับปล่อยตัวน้องเลยนะครับห้ามแตะต้องตัวน้องและก็ห้ามแตะตุ๊กตาหมีและก็ห้ามยื่นอุปกรณ์หรือร่างกายใดๆเข้าไปในสนามเด็ดขาดนะครับให้น้องนั้นคลานเข้ามาแตะตุ๊กตาหมีเองและตอนนี้ครับทีมงานครับดูให้น้องๆครับอยู่ในท่า
ค่ะ ค่ะ
คลานแล้วก็เตรียมพร้อมเลยนะครับ
เตรียมพร้อมเลยนะคะ
เตรียมพร้อมเลยนะครับ
พาน้องหันหน้ามาทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะนับถอยหลังแล้วนะคะ
ครับพร้อมแล้ว
3 2 1มาเลยค่ะมาเลย
ปล่อยเลยครับปล่อยน้องเลยครับปล่อยมือเลยครับปล่อยมือห้ามสัมผัสน้องครับห้ามสัมผัสน้อง
น้องนิกกี้
นิกกี้แล้ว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 นิกกี้อย่าหยุดนิกกี้อย่าหยุดแล้วแล้ว
นิกกี้บอกว่าน้องสองคน
แล้วแล้วดูคนที่สามบ้างคนที่สามข้าวปั้นข้าวปั้นมาเร็วข้าวปั้นมาเร็วข้าวปั้นงงแล้วงงแล้วงงแล้วมาเร็วมาเร็วนิกกี้นิกกี้แตะตุ๊กตาให้ได้เร็วแตะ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 เย้
ได้ The winner แล้วน้องนิกกี้ค่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
ไม่ทราบว่าน้องกูเกิลและไอรีนนี่คือตื่นหรือยังเอ่ยลูก
น้อง กู
น้องอยู่กับพี่เลยโอ้โห
ดิฉันว่าน้องอาจจะเพิ่งคว่ำหรือเปล่า
เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วตรงนู้น
อ๋อ
นี่แหละเขาบอกว่า
อาจจะ แตกตื่นสนามหรือเปล่าคะเสียงดัง
เจอเพื่อนเล่นไงเจอเพื่อนเล่นใหม่ๆนะก็เข้าไปทักทายก่อนนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับทั้ง8ท่านที่เหลือครับมีของรางวัลปลอบใจมอบให้จาก
ค่ะ ซิมิแลกแล้วก็เบบี้ไมค์ค่ะ
ขอบพระคุณครับและขอเชิญน้องนิกกี้บนเวทีเลยโอ้โห
นิกกี้ น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย
เขาพุ่งมาหาน้องหมีเลยนะไม่สนใจอะไรเลยนะนะคะนิกกี้
เชิญเลยครับท่านที่หนึ่งเลยครับคุณแม่ครับเป็นลูกครึ่งอะไรครับเนี่ย ฮอลแลนด์
น้องเป็น